ดีชาว YouTube สวัสดีชาว Facebook ทุกท่านนะครับ ก็วันนี้อยู่กับช่างใจเหมือนเช่นเคยนะ วันนี้ช่างใจจะ มา ซ่อม Honda Wave หนึ่งร้อยสิบ ไอ นะครับ อาการที่ว่านี่ก็คือว่า มอเตอร์ปั๊มติ๊กมีเสียงดังครับทำงานเสียงดังมากเกินไปครับ นะครับ รถใช้งานได้ปกติครับ แต่ว่า เสียงมอเตอร์มันดังลูกค้าไม่ชอบครับ ลูกค้าไม่ชอบเสียงนี้ครับ ดังเกิน วิธีแก้ก็มีทางเดียวครับ เนี่ยครับ เปลี่ยนมอเตอร์ครับ อ่า วิธีการเปลี่ยนมอเตอร์ทำอย่างไรเดี๋ยวดูคลิปนี้ ไปพร้อมๆกันเลยนะ เรียกว่ามอเตอร์ปั๊มติ๊กครับ มันอยู่ในข้างในถังน้ำมันนี่แหละ หาของมางัดก่อน ใช้วิธีการงัดครับ ฝาครอบตัวนี้ วิธีการงัด นี่ครับ เนี่ยตัวตัวที่ทำให้เสียงดังอยู่ด้านอยู่ในนี้นะ ดังกระหึ่มครับ ความจริงมันไม่ได้เสียหรอกครับ แต่ว่า ลูกค้าไม่ชอบเสียงมันครับ ให้ครับจัดให้ ไฟหล่นไปแล้ว ลวงไปข้างล่างตัวหนึ่ง ลวงไปข้างล่างตัวหนึ่งครับ โอ้ย พอเราถอดน็อตถอดกิ๊บตัวล็อกออกแล้วก็เราก็ดึงออกมาได้เลยนะ ดึงตัวปั๊มมาได้เลย การที่เราจะเอาตัวปั๊มมาได้เราต้องหาองศาให้ดีนะครับหมุนหาองศา ตัวนี้ ข้างล่างนี่มีโอลิง ลิงปั๊มติ๊กนะเอาออกมาด้วย พยายามไม่ให้มันโดนน้ำมันนะถ้าถ้าโดนน้ำมันจะขยายตัว ถ้ามันขยายตัวมันจะติดตั้งเข้ายากครับ อ่าเดี๋ยวมาดูวิธีการ ถอดเปลี่ยน มอเตอร์กันครับ จำอันนี้ ปกตินะมันจะเป็นสีดำแดงดำแดงอันนี้น่าจะมีการเปลี่ยนมาแล้วเคยเคยแก้ไขมาแล้วบ้างนี่ หรือไม่ก็เป็น เป็นปั๊มติ๊กของปลอมหรือเปล่าไม่รู้มันเลยดัง อ่ะเดี๋ยวจำสีสายไฟนะ สีเขียว แล้วก็เหลืองอ่อน แล้วก็ดำแล้วก็แดง เนื่องจากว่ามันไม่ไม่ไม่ใช่ สี standard นะครับ ถ้าสี standard มันจะเป็นสีดำ ตรงนี้จะเป็นสีดำ ต่อมาจะเป็นสีแดง แล้วก็ดำแดงแบบนี้ อืมแสดงว่ามอเตอร์ตัวนี้เคย มีการเปลี่ยนมาแล้วครับ มันไม่ได้เสียด้วยตัวของมันเอง แงะตัวล็อกครับ หนึ่งตัว สองตัว สามตัว มีสี่ตัว โอเค นี่ครับ เสร็จแล้วถอด กองปั๊มติ๊กครับ เป็นกิ๊บล็อกเหมือนกัน แงะเบาๆนะแงะเบาๆแงะแรงมันจะหัก นี่ครับตัวที่ทำให้เสียงดังนี่ อืม นี่ครับ อันนี้เราไม่ใช้แล้ว เราจะแทนด้วยตัวนี้ สินค้าที่นี้เรามีจำหน่ายนะครับเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ร้านค้าไว้ให้นะ ร้านเรามีจำหน่าย ก็เวลาใส่ก็ มันเป็นล็อกของมันครับถ้าใส่ไม่ถูกล็อกมันก็จะไม่เข้า พยายามเล็งเล็งรูเนี่ยรู รูที่มอเตอร์ปั๊มให้มันเข้ากันกับรูที่เสื้อปั๊ม นี่ครับ เสร็จแล้วก็ ใส่กองตัวล่างครับเอ้ยไม่ใช่กองโอลิงตัวล่าง แล้วก็ใส่กองน้ำมันเครื่องไอ้กองบิดกองบิดกองเชื้อเพลิง ใช้การบิดครับเข้าไปแล้วก็บิด อย่างนี้ สีเขียวนะครับขั้วบวก เฮ้ยสีเขียวขั้วลบ สีเขียวขั้วลบ สีเหลืองอ่อนขั้วบวก ถ้าเป็นตัว standard มันจะเป็นสีดำกับสีแดงครับ อันนี้ นี่ไม่ standard ครับไม่ standard พยายามยัดเข้าไปลึกที่สุดครับ โอเค ก็ ที่หัวปั๊มนะเสื้อหัวปั๊มมันจะมี O-ring ตัวหนึ่งนะ สังเกตดีๆนะ หัวปั๊มท้ายปั๊มจะมี O-ring ครับ อยู่อย่างนี้นะ สายน้ำมันก็ไปก่อนสายไฟไปก่อน
ใช่ครับ
เลย
เปลี่ยนสเตอร์ กับจ่ายค่านี้ครับ ที่เปลี่ยนยางใน
เดี๋ยวค่อยมาเอานะเอาเอาของแท้ของเทียม
ของแท้กี่บาท
ของแท้ห้าร้อยของเทียมสี่ร้อย
เอาของเทียมให้
เออนั่งรอก่อนงั้นแป๊บนึงใส่นี่ใส่ก่อน
ครับ
อ่าสายสีเขียวตัวนี้ แล้วก็สีเหลือง แล้วก็ดำแดงครับ งานเข้ากับเดียวแป๊บนึง ดำแดง สิยางกันฝุ่น ดึงดึงตัวล่าง ก็จะใส่เทสให้ดูก่อนนะ ใส่ฟังเสียงก่อน ดูนะ ดูนะว่าเปลี่ยนมอเตอร์แล้วมันจะเงียบไหม เงียบกริบ กริบครับเงียบกริบ เงียบกริบครับเงียบกริบ สตาร์ทติดง่ายด้วยครับ การทำงานเงียบกริบครับ โอเคโอเค